การทำสมาธิทำให้จิตแก่กล้า แล้วมันทำให้ร่างกายสมบูรณ์ สุขภาพดีได้เหมือนกัน ถึงแม้เราไม่ต้องการว่าจะสมบูรณ์ หรือไม่สมบูรณ์ก็ตาม แต่ว่ามันเป็นของมันเอง กลายเป็นของรองรับซึ่งทุกข์ทั้งหลาย อยากอยู่นานๆ อยากได้อายุยืนนาน ก็อยากทุกข์นะสิ อายุแปดสิบปี เก้าสิบปี ร้อยปี อายุนานเท่าไหร่ มันก็ทุกข์นานเท่านั้น คนปรารถนาทุกข์เหลือเกิน เหตุนั้น เรามาทำภาวนาสมาธิดีกว่า ฝึกอบรมสมาธิ ให้สุขภาพจิตมันดียิ่งขึ้นไป ส่วนร่างกายเราไม่อาลัยอาวรณ์มันหรอก นั่งลงไป มันจะเจ็บปวดร้าวด้วยประการต่างๆ ไม่ต้องอาลัยกังวลเกี่ยวข้องกับมัน ขอให้จิตอยู่นิ่งก็แล้วกัน เมื่อจิตสงบแล้ว กายมันก็อยู่นิ่งของมันเอง จิตวางกายแล้ว ไม่ปรากฏเลยว่า นั่นนอนหรือเป็นอะไรต่างๆ มันไม่ปรากฏ มันปรากฏเพียงจิตอันเดียว นั่นแหละ จิตทิ้งกายแล้ว ทีนี้มันค่อยสบายเป็นสุข การทำสมาธิมีอานิสงส์มากมายหลวงหลาย ทำสมาธิให้เป็นเสียก่อน แล้วจึงค่อยรู้เรื่อง หากไม่ทำเอง ใครจะพูดอย่างไร เท่าใด มันก็ไม่รู้เรื่องหรอก ต้องเห็นประจักษ์ด้วยตัวเองเสียก่อน จึงจะรู้จะเข้าใจ เช่นว่า เราไม่เคยนั่งเลย นั่งทีแรก มันก็ต้องเจ็บต้องปวดอะไรต่างๆ ครั้งฝืนหัดนั่งสมาธิ จนเห็นความสุขสงบ หรือจากการยืน หรือเดินก็ตาม เมื่อจิตปล่อยวางกายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ความสงบอย่างยิ่งแล้ว จะชอบอกชอบใจอยากทำ ทีแรกต้องบังคับฝืน ครั้นภาวนาเป็นสมาธิแล้ว ทีนี้ไม่ต้องบังคับหรอก มันอยากทำ มันขยันเอง การทำสมาธิ ต้องฝึกหัดจิตตัวนี่แหละ ไม่ต้องทำอย่างอื่น ฝึกฝนอบรมจิตอันเดียวนี้ แต่ไหนแต่ไรมา จิตไม่เคยฝึกฝนอบรม จิตนี้หากไม่ฝึกฝนอบรม ก็ไม่มีวันเป็นสมาธิได้สักที แล้วไม่มีใครทำให้ได้ด้วย ไม่เหมือนสิ่งอื่น วัตถุอื่น เช่น ทำเลือกสวนไร่นา ทำการทำงานต่างๆ คนอื่นทำให้ได้ แต่สมาธิ คนอื่นทำให้ไม่ได้ ตนเองทำจึงค่อยได้ แล้วเห็นด้วยตัวเอง คนอื่นไม่เห็น เหตุนั้นจึงว่า การทำสมาธินั้น จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย ที่ว่ายากคือ จิตใจของเรานั้น อยากให้เป็นสมาธิ ทำอย่างไรจึงจะเป็นสมาธิ ก็ดิ้นรนกระเสือกกระสน ด้วยประการต่างๆ ก็เลยไม่เป็น นั่นแหละเรียกว่ามันยาก ที่ว่ามันง่ายก็คือ มันไม่ต้องการอะไร ไม่อยากอะไร ปล่อยวางเฉยๆ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆ เรื่องราวต่างๆ มันก็อยู่ตามเรื่องของมัน แต่เอาจิตของเรา เมื่อจิตมันวางอารมณ์ต่างๆแล้ว มันสงบนิ่งเป็นสมาธิ ไม่ได้นึกได้คิดว่าจะเป็น แต่ว่ามันเป็นเอง นั่นแหละที่ว่าง่ายก็ง่าย เหตุนั้น การทำสมาธิคือ หาอุบายจะจับจิตให้ได้ จิตคือผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุงแต่ง สารพัดทุกอย่างนั่นแหละ มันไม่อยู่กับที่ เมื่อมันไม่อยู่นิ่ง ก็เดือดร้อน ดิ้นรน กระสับกระส่าย ของเหล่านั้น ล้วนแต่จิตทั้งนั้น มันส่งสายไปในที่ทั้งปวงหมด ถ้าเราเห็นโทษ ก็ปล่อยวาง อันที่มันวุ่นวายอยู่นั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เอาแล้ว ปล่อยไปตามเรื่องของมัน เมื่อปล่อยวางหมดแล้ว มันจะมีอะไรอีก มันก็ยังเหลือแต่จิตเท่านั้น มันก็สงบอยู่ในที่เดียวนั้น มีแต่ความนิ่ง อันนั้นคือความรู้ หรือธาตุรู้ ก็เรียก หรือจะเรียก ผู้รู้ก็ได้ นั่นได้ชื่อว่า ถึงตัวของเราแล้ว รักษาตัวได้แล้ว ตัวของเราอยู่กับตัวแล้ว นั่นแหละจึงเห็นตัวแท้ คือธาตุรู้นั่นเอง เมื่อเข้าถึงตรงนั้นแล้ว ทีนี้ใครจะทำอะไร ใครจะคิด ใครจะพูดอะไร ก็ไม่กระทบกระเทือนแล้ว ใครจะดีชั่ว หรือถูกผิด ก็ไม่กระทบกระเทือน ไม่ว่าอะไรหรอก เข้าถึงตรงนั้นแล้ว มันไม่มองดูใครทั้งนั้น เอาเฉพาะแต่ตัวของมันเอง หัดให้มันได้อย่างนี้บ่อยๆ ได้ชื่อว่าทำจิตของเราให้มันแก่กล้า ทำจิตของเราให้เป็นคนเฒ่าคนแก่ มันจะหมดเรื่องแล้วคราวนี้ ไม่มีกังวลเกี่ยวข้องกับอะไรทั้งปวง มันอยู่สงบเฉย ทำถึงสมาธิแล้วมันหมดเอง ข้าวของเงินทอง สมบัติพัสถานอะไรทั้งปวงไม่มีในที่นั้นเลย ยังเหลือแต่ผู้รู้ผู้เดียว ไม่คิดไม่นึก ที่สุดของพุทธศาสนาอยู่ตรงนี้แหละ อย่าไปหาที่อื่นเลย ไปเห็นตรงนั้นแล้ว มันหมดที่ไป จึงว่าการไม่คิด ไม่นึก ไม่ปรุงไม่แต่ง อันนี้แหละเป็นที่สุดของโลก การปรุงการแต่งนั้นเป็นเรื่องของโลก การคิดการนึกก็เป็นเรื่องของโลก ไม่คิดไม่นึก ไม่ปรุงไม่แต่ง แต่ว่ารู้ตัวอยู่เฉยๆ อันนั้นมันก็เหนือโลก เรียกว่าโลกุตระ ทำได้อย่างนั้นแล้ว จะเอาอย่างไร นอกเหนือจากนั้นอีก พระธรรมเทศนาของหลวงปู่เทศ เทสรังสี เมื่อวันที่สาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด